จับจุดลงทุนกองทุนขึ้นแท่นไปกับกองไหนกองนั้น
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการกองไหนกองนั้นกับปริม ปารย์วริศค่ะ วันนี้นะคะปริมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาพูดคุยกันถึง 3 Market Scenario ค่ะ ซึ่งก็เป็นรูปแบบนะคะว่าถ้าหากเกิดสถานการณ์การลงทุนแบบต่างๆ เราจะมีคำแนะนำและก็ทางเลือกในการลงทุน จากทางเกียรตินาคินภัทรแนะนำอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ทิศทางนะคะ แล้วก็มุมมองเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลังกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งทาง CIO Office นะคะ จากทางบล.เกียรตินาคินภัทรได้วิเคราะห์ถึงทิศทางและก็แนวโน้มการเติบโตของเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลังว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะมีโอกาสชะลอตัวช้ากว่าที่คาดค่ะ แล้วภาพของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยก็ยังเติบโตอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเทรนด์ไปจนถึงปี 2024 เลย ขณะที่เงินเฟ้อนะคะก็น่าจะปรับตัวลงช้าทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยมีโอกาสค้างสูงไปอีกระยะหนึ่งค่ะ แล้วก็อาจจะเกิดความเสี่ยงในเรื่องของปัญหาสภาพคล่องด้วยนะคะคำแนะนำของเรานะคะจึงเป็นไปในลักษณะ cautiously opportunistic ค่ะ คือมีมุมมองที่ยังระมัดระวังต่อการลงทุนอยู่ โดยเฉพาะต่อสินทรัพย์เสี่ยง แต่เราเริ่มเห็นโอกาสการลงทุนเพิ่มขึ้นในหลาย ๆ จุดทำให้เราคิดว่าเป็นจังหวะที่ดีในการเพิ่มการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงที่เคยถูกกดดันก่อนหน้านี้ อย่างการปรับเพิ่มน้ำหนักการลงทุนใน Global REIT นะคะ จาก Neutral มาเป็น Moderate Overweight ค่ะ และเราแนะนำทยอยซื้อนะคะ จากระดับราคาที่มีความน่าสนใจ ทั้งนี้ค่ะ เรายังคงชอบสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ เพื่อป้องกันความเสี่ยงให้กับพอร์ต ไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้คุณภาพสูง และก็ทองคำค่ะ แต่ก็ยังแนะนำนะคะให้ระมัดระวังการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นหุ้นโลกหุ้นไทยที่ระดับราคาเนี่ยสูง และก็ตราสารหนี้ความเสี่ยงสูงแบบ High Yield Bond ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภาพของ 3 Market Scenario นะคะ พร้อมทั้งรูปแบบแล้วก็คำแนะนำในการลงทุนกันค่ะ ให้ดูภาพรวมแบบไวๆกันก่อนนะคะ ตอนนี้ล่ะกดแคปหน้าจอกันไว้ได้กดไว้เลยค่ะ เราก็จะเห็นนะคะว่าตาม Market Scenario ทั้ง 3 แบบที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นนี้ ซึ่งก็จะมี Recession Soft Landing แล้วก็ Goldilocks เนี่ย เกียรตินาคินภัทรมองว่ากรณี Base Case ของเราอย่าง Soft Landing มีโอกาสเกิดขึ้นมากที่สุดค่ะ ถึง 65% เลยทีเดียว เพราะอย่างนี้นะคะเราก็เลยขอมาเริ่มกันที่กรณี Base Case ของเรา ซึ่งก็คือ Soft Landing กันค่ะสำหรับมุมมองในภาพใหญ่นะคะ เราคาดว่าภาพเศรษฐกิจของสหรัฐจะเติบโตอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเทรนด์ไปอีกสักระยะหนึ่ง จนถึงปี 2024 ขณะที่เงินเฟ้อเนี่ยน่าจะปรับตัวลงช้า ดอกเบี้ยยังค้างสูง ฉะนั้นแล้วนะคะ เราก็อยากแนะนำให้ลงทุนกันอย่างระมัดระวัง ในกองทุนตราสารหนี้ อย่างกองทุน UGIS-N หรือในกองทุน Global REIT อย่างกองทุน KT-PROPERTY หรือการลงทุนในหุ้นโลกนะคะ ก็ยังแนะนำเป็นแบบ Defensive อย่างกองทุน ES-GDIV หรือกองทุน KFGBRAND-A ค่ะสำหรับโอกาสการลงทุนที่เราเริ่มมองว่าน่าสนใจนะคะ ก็จะเป็นไปในส่วนของหุ้นยุโรปที่เราแนะนำเป็นกองทุน SCBEUEQ และหุ้นจีนที่เราได้มีการเปิด Trading Idea นะคะจากระดับราคาที่ถูก ซึ่งจะทำให้มีความเสี่ยงขาลงค่อนข้างน้อย และก็การกระตุ้นจากรัฐบาลจีนค่ะ ก็น่าจะช่วยออกมากระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะคะ เราก็เลยยังคงแนะนำนะคะเป็น KKP China-H ค่ะ ซึ่งเป็นกองทุนแบบ Passive ที่พยายามสร้างผลตอบแทนให้ใกล้เคียงกับดัชนี ซึ่งทั้งกองทุน UGIS-N ES-GDIV หรือกองทุน KFGBRAND-A แล้วก็กองทุน KKPCHINA-H นี้นะคะปิมเคยทำคลิปออกมาแล้วด้วยค่ะ ท่านผู้ชมสามารถไปรับชมเพิ่มเติมได้ในคลิปรายการกองไหนกองนั้น ที่ปิมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ในช่อง Subscription กันได้เลยค่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะในกรณีที่เป็น worst case ซึ่งก็คือโอกาสที่จะเกิด recession ค่ะ ถึงแม้ว่าจะน้อยแล้ว แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อยู่นะคะ ตรงนี้เรามองว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ถึง 30% ซึ่งภาพใหญ่นะคะก็จะเป็นภาพที่เกิดจากผลของการที่ธนาคารกลางสหรัฐ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบเร็วแล้วก็แรง ซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวลง และดอกเบี้ยต้องปรับลดลงเพื่อพยุงเศรษฐกิจ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นกรณีนี้นะคะ เราจะแนะนำให้เน้นลงทุนในสินทรัพย์ปลอดภัยในทองคำอย่างกองทุน BGOLD ตราสารหนี้โลก และก็พันธบัตรรัฐบาลค่ะ และกรณีสุดท้ายนะคะที่เป็น best case ของเรา เรามองว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่ 5% ค่ะ ซึ่งก็คือกรณีของ Goldilocks ซึ่งจะเป็นภาพเศรษฐกิจนะคะ ที่เราจะเห็นเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยก็ลดลงแบบต่อเนื่องด้วย ซึ่งก็จะทำให้ดอกเบี้ยปรับตัวลงเร็วกว่าคาดตามแรงกดดันเงินเฟ้อที่ลดลง ในกรณีนี้เนี่ยเราก็จะแนะนำนะคะให้มีการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง แต่มีคุณภาพค่ะ อย่างในตราสารหนี้โลกหรือ Global REIT ในกองทุนที่พูดถึงไปแล้ว หรือกองทุนหุ้นโลกก็ยังเป็นกองทุน KKP GNP ค่ะ หรือในกองทุนหุ้นภูมิภาคที่น่าสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Emerging Market หรือตลาดเกิดใหม่ หรือกองทุนหุ้นจีนนะคะ อย่างกองทุน TMBAGLF หรือ K China A หรือหุ้นยุโรปอย่างในกองทุน MEURO ค่ะ สรุปให้ฟังกันอีกครั้งนะคะสำหรับภาพการลงทุนในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยที่เรามองว่ามีโอกาสเกิดมากที่สุดก็คือ Market Scenario ในรูปแบบของ Soft Landing ค่ะ ที่เป็น Base Case ของทางเกียรตินาคินภัทรเรานะคะ ดังนั้นกลยุทธ์การลงทุนที่ทางเกียรตินาคินภัทรแนะนำก็จะเป็นดังนี้ค่ะ แอบกระซิบนิดนึงว่าเตรียมจดเตรียมแคปหน้าจอกันเลยนะคะ ซึ่งก็คือการคงมุมมองที่มีความระมัดระวังนะคะ แล้วเรายังชอบสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างตราสารหนี้คุณภาพสูง หรือ IG Bond ก็คือเป็น Investment Grade Bond ค่ะ และก็ทองคำและทั้งนี้นะคะเราก็ยังแนะนำให้หาโอกาสการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ ที่ยังมีระดับราคาที่ถูกอยู่อย่าง Global REIT หุ้นยุโรป และก็ Trading Idea ในหุ้นจีนนั่นเองค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจในเรื่องราวการลงทุนก็ฝากกดติดตามพวกเรากันไว้ด้วยนะคะ หรือถ้าอยากลงทุนตามคำแนะนำของเกียรตินาคินภัทรนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดแอป KKP Mobile แล้วลงทุนกันได้เลย
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile